ที่คลองบาง200 อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เทศบาลตำบลเขาขวาง ได้จัดงานประเพณีพื้นถิ่นบุญแห่เทียนพรรษา บุญแข่งเรือเรือเพลง ซึ่งมีนายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายมงคลนาคเนียม นายกเทศมนตรีตำบลเขาขวาง ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงาน พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้สำหรับประเพณีพื้นถิ่นบุญแห่เทียนพรรษา บุญแข่งเรือเรือเพลง มีที่มาจากตำบลนางแก้ว เป็นที่ตั้งทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต่อสู้กับพม่า หลังจากได้รับชัยชนะ จึงมีการเฉลิมฉลองจากการชนะศึกด้วยการละเล่นพื้นบ้านต่างๆ เช่นการแข่งเรือ การร้องเพลงเรือ มวยทะเล การเล่นสะบ้า เป็นต้น ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาประชาชนในพื้นที่ก็ได้มีการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตลอดจนบรรพชนที่ร่วมการศึกในครั้งนั้น โดยประชาชนจะร่วมกันจัดงานในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งในช่วงระยะเวลาของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงต้องทำให้หยุดการจัดประเพณีพื้นถิ่นนี้ ทางเทศบาลตำบลเขาขวางได้พิจารณาเห็นถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์และประเพณีพื้นถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น จึงได้ร่วมกับทุกภาคส่วนจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่กับชุมชน และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากของตำบลได้เป็นอย่างดี ในโอกาสนี้นายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้ชมมวยทะเลคู่เอก ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้ว นายวิวัฒน์นิติกาญจนาได้มอบเงินรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองด้วย